มาอีกแล้วครับท่าน วันนี้ นางมาอีกแล้ว สวัสดีพวก เป็นไงมาไงเนี่ยฮะ เป็นไงมาไงเนี่ย จะมาทำอะไรอีก อะไร ทำอะไรอีกอ้าวประเดิมแรกไปเลยครับ เอออย่างนั้นแหละครับผม เอาให้สาแก่ใจนะ สาแก่ใจแล้วก็กลับนะคะโอเคไหม อ่าโอเคโอ้โอ้ เฮ้ย เฮ้ยไม่อมไม่อมไม่เอาไม่เอาไม่เอา บอดี้อมบอดี้อมบอดี้เขาแล้วก็ไม่ได้กาบด้วยนะ ไม่ดีกาบนะรู้ไหม อืม เออ ไม่ดีกาบนะ อืม สาแก่ใจหรือยังคะ สาแก่ใจหนูหรือยังอ่าสาแก่ใจแล้วโอเคนะ แล้วเจอกันใหม่รอบต่อไปนะคะ นะ บ๊ายบายบายก่อนบาย บายเออ